สวัสดีครับ วันนี้พบกับวงโปงลางหนองผือครับวันนี้เป็นแบบ เป็นแบบเวอร์ชั่นจับจูดนะครับเพราะว่าครูนัทมาอยู่หนองผือวันนี้เป็นวันที่หกนะครับเพราะว่ามาทำงานทำหน้าที่วันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า นะครับแล้วผอมอบหมายให้ภารกิจต้องไปนำวงไปแสดงนะครับร่วมกับชุมชนนะครับที่ร้านจำปาวันนี้ก็เลยเรียกรวมพลกันแบบเฉพาะกิจนะครับวันนี้ได้พี่ พบนะครับนะครับเจ้าพ่อตำนาน ดนตรีพื้นเมืองนะครับ มาช่วยนะครับมาช่วยงานวันนี้เดี๋ยวตามพวกเรามานะครับ ตามมานะครับ อันนี้ศิษย์เก่าศิษย์เก่าจากหน้าตาเหนือครับเรียกมาช่วยน้องอ้นนะครับน้องอ้นเป็นมือกลองนะครับเป็นมือกลองหางนะครับ แล้วก็ ผู้จัดการวงครับท่านผอ.บุญไทยสุนมุนครับอ่าวันนี้เป็นผู้ ซี อี โอ วงครับผู้ที่จะนำพาวงดนตรีบ้านหนองผือต่อไปอีกนะครับต่อไปอีกนะครับ เดี๋ยวตามอีกว่าเรากำลังทำอะไรนะครับตอนนี้ ตามมาตรงนี้ครับวันนี้ก็ท่านสนก็มาเยี่ยมชมนะครับท่านสนเพิ่งจูนเสร็จเมื่อกี้นะครับเพิ่งจูนเสร็จเมื่อกี้
กำลังกำลังถอดอยู่ครับอันนี้
นะ หมด
กำลังเปลี่ยนรางใหม่ครับ
หมดใบเจียไปสี่ใบแล้วนะครับนะครับก็ได้รับความ สนับสนุนจากร้านจำปาโปงลางผืนนี้นะครับ มาที่นี่ครับอยากอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมว่า นะครับโปงลางในตำนานมาจากเมืองร้อยเอ็ดครับ นะครับของแท้ต้องตรงนี้ครับ นะครับเดี๋ยวกล้องซูมเข้ามานะครับ อ่าของแท้ตรงตรงนี้ครับโปงลางร้อยเอ็ดแท้ครับหนึ่งศูนย์หนึ่งครับนะครับถูกปั๊มโค้ดไว้ที่หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
โอ้
อ่าโอเค
ถ้าจังหวัดอื่นไม่ใช่อย่างนี้นะครับ
ถ้าจังหวัดอื่นอาจจะไปปั๊มว่าสารคามนะครับเออแต่หรือถ้าถ้าอุบลก็อาจจะปั๊มว่าอุบลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่โปงลางผืนนี้นะครับอาจารย์ที่เป็นคนทำมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาจากร้อยเอ็ดเป็นไม้ มหาดหินนะครับไม้มหาดนะครับไม่บักหาดนะครับบักหาดหิน นะครับ ทราบทราบว่าประวัติของไม้ที่เอามาทำโปงลางผืนนี้มาจากเสาไม้ที่เป็นเป็นเสาไม้โบราณเป็นบ้านโบราณนะครับ ถึงเอามาเอามาแปรรูปเป็นลูกโปงลางนะครับคือแห้งสนิทนะครับแห้งสนิทมากนะครับก็เดี๋ยว รอติดตามชม คลิปที่เราจะไปทำการแสดงเย็นนี้นะครับว่าเสียงว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้กำลังร้อยเชือกใหม่เพราะว่าเชือกเก่า
เย็นนี้นะครับ
นะครับเปื่อยหมดนะครับเปื่อยหมดแล้วนะครับเปื่อยหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันกับพวกเราที่หน้างานนะครับอีกสักครู่นะครับอีกสักครู่
ครับผม ครับขอบคุณคุณณัฐกรครับ
หรือเปล่า ทีนี้เลยยังไงอ่ะ
พวกเขากัน
ผมกล้วยด้วยที่เราที่แหละ อาจจะเพี้ยนนิดนึงนะครับโบราณบ้านน้องผือ ยังไม่จูนยังไม่จูนผืนนี้ นี่เสียงเพี้ยนเสียงเพี้ยน
ขอรอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือให้กับ นักดนตรีทุกทุกท่านด้วยครับ โอ้พระท่าน
ตอนนี้ไก่สิแกงเหลือตั้งแต่เด้อตัวกับผม เป็นห่วงหลายแต่คนชม ก่อนสิไก่ดอกไกลทาน สาวตาหวานเคยยืนยิ้มเป็นแรงใจแต่หัวคำอย่าลืมพี่เด้อคำอ้ายก็คือต่อน้องทั้งพี่ให้ซอยเชีย ลำจนไก่อ่อนเปียเสียดเหนื่อยนอกกายใจ ก่อนสิไปยังคิดห่วงหลังดอกทางพี่ ละสีเอ้ยเจ้าผู้สีใบหวาน พี่ มีงานสิไป ต่อโอ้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  นางเอ๋ยนางเฮานี่มาพบพ่อกันนั่นแค่หนึ่งคืน ใจของพี่พ่อปันเหือถูกคืนยามที่ห่างนอกันไป ก่อนที่ไปยังคิดห่วงหลังดอกทั้งพี่เอ้ยเจ้าผู้สีใบหวาน พี่ มีงานสิไป ต่อโอ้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  นางเอ๋ยนางเฮานี่มาพบพ่อกันนั่นแค่หนึ่งคืน หัวใจพี่พ่อปันถูกเคลื่อนยามที่ห่างนอกันไกล
หาโหดหาโหด
เมื่อใดเด้จักสิไปแง่งไผจังสิคือแง่งนอง น้ำตาน้องโอ้ยหำนาง ฝากลำลาพี่เอิญสั่งอ้อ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  ใจละเด้อวังวังมันก็เอิญมันสั่งความ อายจากไปครั้งนี้จากไปแต่ดอกเพียงกายฝากหัวใจกับเสียงลำดอกเสียงลำมอบแต่นางนวลนอง ยามในมองเอาเสียงอายหัวลมกายอายสิกอมสิยอมเป็นละทาสน้อง
ของผมของผม
เอาเสียงหอเอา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  แม่ละความแฟน แม่ละความแฟนอะเดละคำอะเดละนางอ๋อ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  โอ้โอ้ โอ้โอ้ นา เอาล่ะพี่น้องเอ้ย มาหอดบางนี่กะขอลาพาจากพี่จากน้อง
มือแรงเด้อก่อนนี่เด้อ
มันเรื่อง
จบไปแล้วครับหนึ่งลายขอบคุณสำหรับนางรำเมื่อกี้ผมเห็นนางรำกันมาด้วยแล้วครับนางรำเสื้อสีฟ้าๆนะครับ
ขอบคุณสำหรับรางวัลครับ
สวดสวดครับสวดสวด
โอ้ย ฝ่าเอ้ยคิดหอดน้องเอาคือวางสันคือฝ่าคิดหอดน้อง ฝ่าเอ้ยฝ่าห้องนวล เดียนง้อยพ้นตั้งกบสองนอนดังนอนดัง เด้อบัดนี้บัดว่าฝ่าห้องสง เสียงตึงพุ่นตึงพี่พี่ อบใช้กิดหอดน้องน้ำตาย้อย แม่ลายาวลง แม่ลายาวลงโอ้ย โอ้ ย นาง มาวัดนี้มองสนามเด้อกว้างกว้างมองนั่งผู้มาชม อกหัวใจพังผมก่อนเสียไกลดอกเล่ทาน มือถือไม้อยู่ทั้งหันตาหวานหวานน้องห่างเครื่องกะน้องหลับเก็บแล้วอิดลาว่าอ่อนแห้ง ตอนนี้ใกล้สิแกงเหลือตั้งแต่เด้อตัวกับผม เป็นห่วงไล่แต่คนชม ก่อนสิไกลดอกไล่ทาน สาวตาหวานเคยยินยิ้มเป็นแรงใจแต่หัวคำอย่าลืมพี่เด้อคำไอ้ก็คิดต่อดองทางพี่ให้ซอยเสีย ลำจนไก่อ่อนเปียเสียดเหนื่อยนอกกายใจ ก่อนสิไปยังคิดห่วงหลังดอกทางพี่ ละสีเอ้ยเจ้าผู้สิ ไปหวาน พี่ มีงานสิไปต่อโอ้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  นางเอ๋ยนางเฮาเนี่ยมาพบพ่อกันนั่นแค่นงคืน หัวใจพี่พ่อปานเงียถือเกินยามสิห่างนอกกันไกล เมื่อใด จักสิไปยังไปจังสิคือยังนอง น้ำตาน้องไว้ทำน้ำฝากลำลาเออพี่เออเออสั่งโอ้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  ไก่ละเด้อบังวังมิดขอเอิ้นแม่นสั่งความ อายจากไปครั้งนี้จากไปแต่ดอกเพียงกาย ฝากหัวใจกับเสียงลำดอกเสียงลำหมอบแต่นางนวลนอง ยามได้มองเอาเสียงอายหัวลมกายอายสิกลม สิยอมเป็น ทาสดองเอาเสียงหอง แม่ละกอมแฟน แม่ละกอมแฟนอะเดละคำอะเดรังโอ้โอ้ โอ้ โอ้ นาง ครับขอบพระคุณครับครับขอบคุณครับผม ครับครับเป็นการแสดงเล็กๆน้อยๆนะครับผมขอบคุณนะครับ ท่านเจ้าภาพครับ อ่ะเตยล่าครับ โอ้ยตายพูดจาชอบคนช่างมาเลี้ยวมองตนดูหุ่นเจ้าของดูแก่กว่าฉันเป็นกองตั้งแต่ฉันเลี้ยวมองมันคนละรถมันคนละคนก็เลิกคิดเสียทีถึงแก่ถึงแก่ถึงแก่ก็ไม่กี่ปีละพูดกันดีๆละเพิ่งสี่สิบสามเท่าไหร่อายุคนงามเท่าไหร่อายุคนงามตั้งสาม อายุห่างกัน หน้าด้วนหน้ามือจับขาตาเรียกเมาเมาตีว่าเท่าว่าจังสั้นจังซี่บะควรขึ้นแท็กซี่บะหือขี่สามล้อแล้วมันกะพ่อและนำกล เอาพี่น้องป้องไป อ๋อครับกาแต่แสนแน่แต่ฟ้าก่อกันมากคือตานางว่างกะว่างบ่ได้แสนที่เป็นกระบอกไก่ ครับ เอาครับหางเครื่องหนาหัน อ่าคือสีแดงล่าพระจ่านะครับเพลงสุดท้ายแล้วครับ อ่าครับผมขอบคุณหางเครื่องกิติมศักดิ์ทุกท่านนะครับ